ในประวัติศาสตร์ของวงการตำรวจไทย หากจะพูดถึงนายตำรวจที่ควรได้รับการจารึกไม่ว่าจะในแง่ดีหรือแง่ร้าย ชื่อของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ย่อมเป็นที่หนึ่งที่ถูกกล่าวถึง ด้วยชีวิตราชการที่ไม่ธรรมดา และเส้นทางการทำงานที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจ และบทเรียนสำหรับตำรวจรุ่นหลัง มุมมองจากภายนอก จะเห็นได้ชัดว่า องค์กรตำรวจในขณะนี้ มองบิ๊กโจ๊กคือตัวปัญหาใหญ่ ที่ก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายหลายระลอก อย่างไรก็ตาม สำหรับประชาชนทั่วไป บิ๊กโจ๊กกลับเป็นที่ชื่นชม ด้วยภาพลักษณ์ของการเป็นตำรวจที่ทำงานรวดเร็ว เห็นปัญหาของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ และพร้อมยื่นมือเข้าช่วยเหลือทันที แม้ว่าบิ๊กโจ๊กจะถูกวิจารณ์จากเพื่อนตำรวจด้วยกันเองว่า การทำงานของเขาขาดความรอบคอบ ทำให้เกิดปัญหาตามมา แต่ในสายตาของประชาชน บิ๊กโจ๊กคือผู้ที่ช่วยบรรเทาทุกข์ของพวกเขาได้จริง ความช่วยเหลือนี้ได้สร้างความประทับใจ และความรักในใจของผู้คน จนทำให้เกิดกลุ่มแฟนคลับ ที่คอยให้กำลังใจเขา ทั้งในโลกแห่งความจริงและในโลกออนไลน์ แฟนคลับเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นประชาชนจากทั่วประเทศ พวกเขาหวังเพียงว่า สักวันหนึ่ง บิ๊กโจ๊กจะสามารถต่อสู้และเอาชนะอุปสรรคต่างๆ จนกลับมาเป็นที่พึ่งของประชาชนอีกครั้ง แม้บิ๊กโจ๊กจะเป็นแคนดิเดต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลำดับที่หนึ่ง ที่มีอายุราชการยาวนานถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะต้องเผชิญวิบากกรรม ในการรับราชการมาแล้วหลายครั้ง รวมถึงถูกย้ายให้พ้นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแล้วถึงสองครั้ง มองอีกแง่ การให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อน ไม่ใช่เรื่องของเจ้าตัวเพียงคนเดียว แต่เป็นภาพสะท้อนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และการบริหารงานของรัฐบาลด้วย คำกล่าวที่ว่า ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้ว กระดุมเม็ดต่อไปก็จะผิดตามไปด้วย ยังคงใช้ได้กับเรื่องราวในรั้วปทุมวัน ความสับสนที่เกิดขึ้น นับจากมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ในชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ล้วนเกิดคำถามตามมามากมาย หลังตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ท่าทีของพรรคเพื่อไทยก็เปลี่ยนไป จึงมีข้อสงสัยที่ไร้คำตอบว่า ทำไมนายเศรษฐาต้องเสนอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล น้องชายพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขาธิการในพระองค์ ที่มีอายุราชการเพียงหนึ่งปี เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งที่มีความอาวุโสลำดับที่สี่ ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายของแคนดิเดตทั้งหมด แถมยังไม่มีความสามารถและผลงานโดดเด่น เทียบเท่ากับหรือเหนือกว่าแคนดิเดตคนอื่น รวมถึงแคนดิเดตลำดับที่สอง แต่เป็นตัวเต็งมือหนึ่งอย่างบิ๊กโจ๊ก ที่มีอายุราชการเหลืออีก แปด ปี และมีผลงานกระฉ่อนเมือง หรือเป็นเพราะว่า ก่อนหน้านี้สองวัน ตำรวจหน่วยคอมมานโดพร้อมอาวุธครบมือ ภายใต้การนำของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บุกเข้าตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก ย่านวิภาวดีรังสิต กลายเป็นข่าวดังใหญ่โต เพื่อหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์ และหาตัวลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้บิ๊กโจ๊กมีมลทิน จนถูกมองข้าม จากการขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปทันที จนถูกชาวบ้านล้านตลาดแซวกันว่า เลือกเวลาได้ถูกต้องและพอเหมาะเหลือเกิน จริงอยู่ แม้เวลานั้น บิ๊กโจ๊กอาจมีข้อครหา แต่นายเศรษฐาก็ยังมีตัวเลือกอีกสองนาย ที่น่าจะเหมาะสมกว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่เลื่อนขั้นด้วยการยกเว้นหลักเกณฑ์ซ้ำแล้วซ้ำอีก คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ แคนดิเดตลำดับที่หนึ่ง และพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร แคนดิเดตลำดับที่สาม ฉะนั้นการเลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงถือเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด และในเวลาไม่นาน ก็เกิดปัญหาตามมาจริงๆ เมื่อเกิดความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติลุกลามต่อเนื่อง จากกรณีบุกบ้านบิ๊กโจ๊ก หลังมีความพยายามโยงคดีเว็บพนันออนไลน์ กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้จงได้ เพื่อสกัดบิ๊กโจ๊กขึ้นเป็นหัวหน้าสีกากีอีกครั้ง จนมีการตอบโต้กันไปมา ระหว่างบิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อ จนกระทั่งมีการแฉว่า เว็บพนันออนไลน์ มีการจ่ายเงินให้นายพลตอเต่า ภรรยากอไก่ พี่สาวจอจาน และพี่ชายชอช้าง รวมถึงสื่อมวลชนด้วย สุดท้ายเศรษฐาทำหน้าที่หย่าศึก มีคำสั่งย้ายนายตำรวจทั้งสอง ให้มาปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมาในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้รับคำสั่งให้กับสตช.ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งในวันเดียวกันนั้น บิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ตำแหน่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการ เพื่อสอบสวนทางวินัย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ และมีการออกคำสั่ง ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ออกจากราชการไว้ก่อน เรียกได้ว่ามีคำสั่งออกมาเป็นนาทีนาทีในวันเดียวกัน ส่วนทางด้านบิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล มีคำสั่งจากสำนักนายกรัฐมนตรี ให้กลับไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งเดิม นั่นก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำให้ความขัดแย้งภายในทุ่งปทุมวันร้อนระอุยิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นสาเหตุให้บิ๊กโจ๊กเดินหน้าชนเต็มที่ เริ่มจากประกาศขู่ฟ้องนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่ง ร้อยห้าสิบเจ็ด ฟ้องบิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ในข้อหาหมิ่นประมาท และยื่นฟ้องบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะปฏิบัติหน้าที่ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊ก ออกจากราชการไว้ก่อน กล่าวคือ เซ็นพ้นราชการมิชอบ โดยเข้ายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในเวลาต่อมา คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ ที่เปรียบเสมือนศาลปกครองชั้นต้น สำหรับการตัดสินชะตาชีวิตของบิ๊กโจ๊ก ได้วินิจฉัยยกคำร้องบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ที่อุทธรณ์คำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน โดยมีมติ หกต่อศูนย์ เห็นว่าคำสั่งของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย เมื่อผลออกมาเป็นเช่นนี้ เส้นทางชีวิตราชการของบิ๊กโจ๊ก ที่จะกลับมาในรั้วปทุมวันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ผ่านมา บิ๊กโจ๊ก เจอแต่อุปสรรคขวากหนาม เปิดศึกรบกับคนสีเดียวกัน จนเป็นข่าวดังมาหลายระลอก คู่ชกแต่ละคนก็ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก อาจจะให้ไล่เรียงถึงรายชื่อตำรวจ ที่เคยมีปัญหากับบิ๊กโจ๊ก ตลอดชีวิตราชการที่ผ่านมาคงนับได้ไม่หมด แต่ถ้าเห็นกันตามหน้าข่าว ก็จะมีพลเอกวิเชียรพจน์โพสี พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชาคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นอกจากนี้ บิ๊กโจ๊กยังเคยฟ้องร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายเศรษฐาทวีสิน สองอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นปมประเด็น เรื่องที่เกี่ยวโยงมาจากภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลายครั้งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน บิ๊กโจ๊กก็พาตัวเองรอดมาได้ตลอด แต่หลังจากนี้การที่บิ๊กโจ๊กจะได้กลับไปนั่งในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของทุ่งปทุมวันคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้ว ในวงการสีกากีว่ากันว่า ถ้าบิ๊กโจ๊กยังอยู่ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป ซึ่งเหลืออายุราชการนานถึง เจ็ด ปีก่อนเกษียณ นายตำรวจใหญ่หลายๆคนที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจจะอดนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นได้ นำไปสู่การสกัดดาวรุ่งทุกรูปแบบ เพราะการที่บิ๊กโจ๊กไม่อยู่เพียงคนเดียว อนาคตของนายตำรวจใหญ่อีกหลายคน ก็ยังอยู่ในเส้นทาง ที่จะก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแห่งทุ่งปทุมวันได้ จึงเป็นที่มาของการรุมกินโต๊ะบิ๊กโจ๊ก ชนิดที่กัดไม่ปล่อย จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและชาวบ้านทั่วไปว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ตกต่ำที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการทะเลาะเบาะแว้งแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน มีเรื่องทุจริตฉาวโฉ่มากมาย ตั้งแต่นายตำรวจระดับสูง ไปจนถึงตำรวจชั้นผู้น้อย ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่า เส้นทางชีวิตของบิ๊กโจ๊ก เจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิต จะสามารถรอดพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หรือไม่ เพราะสถานการณ์ล่าสุด บิ๊กโจ๊ก ตกเป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์ ก่อนถูกหมายจับ ในข้อหาฟอกเงิน และถูกให้ออกจากราชการ ซึ่งทางเลือกของบิ๊กโจ๊ก มีตั้งแต่ออกจากราชการไปทำอาชีพอื่น หรือจะสู้คดี เรียกร้องความเป็นธรรม แต่กว่าขั้นตอนต่างๆจะผ่านไป ประเทศไทยก็น่าจะได้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ไปแล้ว และถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อก หลังจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนปีนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ คนที่ สิบห้า โดยแคนดิเดตตัวเต็ง ที่ถูกคาดการณ์กันไว้ ก็ไม่ใช่ใครอื่น คือบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนั่นเอง ถ้ามองในแง่ดี คดีของบิ๊กโจ๊ก ถ้าสามารถต่อสู้จนปราศจากมลทินแล้ว บิ๊กโจ๊กก็จะได้กลับมาเป็นแคนดิเดตอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเหลืออายุราชการอีก ห้าถึงหก ปี เพียงพอที่จะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง ของรั้วปทุมวันได้อีกครั้ง แต่เมื่อนั้นอาจจะมีตำหนิไปแล้วก็เป็นได้ แต่ถ้ามองในแง่ร้าย คดีความทั้งสองคดี อาจเป็นการใส่ความเพื่อแย่งชิงอำนาจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคงต้องยอมรับว่าบิ๊กโจ๊ก ต้องรอปาฏิหาริย์เท่านั้น ถึงจะขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิตตำรวจ เพราะดูจากสถานการณ์ณตอนนี้ มันช่างดูมืดมนซะเหลือเกิน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ